ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่เก้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมุนิเมียซี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับเช้านี่ก็ มีงัวแม่ลูกมาแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาที่ถูกส่งฟรี บ่มีมัดจำเด้อครับ บ่ขายแพงบ่กำไรหลายครับพี่น้องครับ ก็แบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ ผมว่ามองเอาเลยเด้อครับพี่น้องครับผู้ใด งบหน่อย พ่อไปเลี้ยงครับพี่น้องครับนี่ครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่มีหางขาวด้วยครับพี่น้องครับเป็นแม่แท้กลางบ้านเฮานะครับแม่ก็บ่สูงหลายครับสูงร้อย สามสิบบวกลบสองประมาณนี้นี่ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกเป็นพญางัวด้วยครับหน้าใบโพหางดอกครับลูกครับลูกผู้ ลูกผู้อายุ สิบห้ามือครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันต้องออกลูกครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกไส้เป็นหางดอกหน้าใบโพครับพี่น้องครับ เอาไปมองขายเลยครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับถ้ามันไกลกันบ่หลายบวกสองร้อยบ่หลายก็ ส่งฟรีให้แต่ว่าถ้าบวกหลายก็ท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมันน้ำมันด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับหายากแล้วครับงวดราคานี่ครับพี่น้องครับ เนี่ยแม่สดๆครับงวดลูกแรก เนี่ยลูกลูกพญางัวแล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาเลี้ยง ผู้ใดถือเช็ดนี่หมอเลยครับพี่น้องครับ หน้าใบโพหางดอกครับลูกครับ แชร์หนึ่งหมื่นแปดพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านน้องแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับผ่านไปครับพี่น้องครับ เมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกเพื่อนครับแม่กับว่าสูงหลาย แม่ก็ ร้อยยี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องครับ แต่ว่าได้ลูกเมียงัวลูกแรกครับนี่ลูกสาวเพิ่น อายุสองเดือนครับพี่น้องครับ นี่เป็นงัวแม่ไม่อยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ก็เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใด สนใจก็โทร ตามที่เบอร์ผมให้ไว้ด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ครับตัวลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวหันมาทางพี่ยังไม่ย้อนแสงครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ พ่อไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกผู้ ลูกชายอายุสี่ห้าเดือนแม่เสื่องผ่านรอบได้สองเดือนแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องไม่ได้ประกันครับพี่น้องครับอันนี้ข้อมูลจากเจ้าของเก่า ครับตัวแม่เพิ่นแม่ก็ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกอ้างๆดูหมูอยู่ครับพี่น้องครับได้ดูหมู ลูกกับลูกผสมบามันใจลูกก็ถือว่าโอเคครับ ก็เนื้อดีอยู่ถ้าเว่าตามภาษาชาวบ้านก็ลูกแน่นๆเนื้อดี สำหรับคมนี้เอาไป สองหมื่นบาทเพียงๆครับ เอาไปรุ่นทองเอาด้วยครับทับโต พอประมาณเสื่องละพันน้ำบานครับพี่น้องครับ ไปสองหมื่นบาทเพียงๆ หรือท่านสิยก หมดทั้งสามโคมก็ได้นะครับพี่น้องครับทำยกมาทั้งสามโคมเอาไปในราคาสุดคุ้มครับ เอาแชร์ ห้าหมื่น สี่พันบาทครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทง้อหกตัวนะครับพี่น้องครับสามโคมครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่นะครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ผมเปิดหมองราคาเอาเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ว่าแพงไปขายแพงไปกับบ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับขายหม่องมันแมนหม่องมันแล้วหรอครับพี่น้องครับพอพี่น้องผู้ทุนหน่อยก็ซื้อได้ผู้มือใหม่ก็ซื้อได้ครับพี่น้องครับเป็นเงินฝากเงินออมครับ บ่ต้องคิดหยังหลายครับงวดราคานี่ ขอแชร์เลี้ยงเอาหญ้าเอาหยังให้เพิ่นกินครับพี่น้องครับบ่มีขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับนานๆมาที่ครับเริ่มหายากแล้วครับงวดราคานี่ครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับถ้ายกเหมือนสามโคมนี่กะ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับห้าหมื่นสี่พันบาทได้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกกะยังที่ราคาที่น้ำเลี้ยนไปหม่องขายเลยครับพี่น้องครับ ลูกแน่นๆกินยาดีครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆไปท่อมไว้ได้ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนบ่เกินโตแน่นอนครับลงรถแล้วกินข้าวน้ำกันได้ครับพี่น้องครับบ่มีอายครับ เพราะว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ ง่วนนิสัยดีทุกโตนะครับพี่น้องครับผูกลานได้ครับ ง่วนนิสัยดีอยู่ครับเป็นเสือกเป็นหยังอยู่ครับพี่น้องครับ ในยุคปัจจุบันนี้อย่าไปถือมันครับพี่น้องครับ หน้าด่างหางดอกกระทางมันว่าต้องเลี้ยงอ้วนครับอันนี้เอาความเป็นจริงมาบอกครับบ่แม่นเบาดีใส่งัวเจ้าของแม่นพอมีพี่น้องบ่ได้ซื้อน้ำผมกับบ่เป็นหยังครับฟังเป็นความรู้ข้อมูลไว้ครับพี่น้องครับ ในยุคปัจจุบันนี้ว่าจะขอให้อ้วนครับพี่น้องครับขายดีทุกงัวว่าจะอ้วนถ้าบ่อ้วนบ่ว่าจะสิงัวเอฟงัวงามงัวเลือดลอยกะบ่ได้ราคาคือเก่าครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าอ้วนมากมีราคาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้แก่ ทีมงานหน่อยๆเขาด้วยนะครับพี่น้องครับขายงัวขายแบบจริงใจบ่มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ อ่าให้รู้ตนกันครับพี่น้องครับขายราคานี่ส่งฟรีให้พร้อมเก็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับมั่นใจได้ว่าตรงปกตรงสเปคแน่นอนครับพี่น้องครับบ่เปรียบพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับมันครับครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ